สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ Talk About Formula One นะครับ วันนี้ครบเลยไลฟ์ที่ 4 แล้วนะครับ โคตรเหนื่อยผมขอบอกเลยวันนี้ดูกีฬาจนกว่ากูดูอะไรวะเนี่ย เยอะมากเลยนะเว้ย เมื่อวานก็ดู sprint ดูยูเว่ดู qualify มาดูบอล ดูบอล ดู Formula 1 ดูบอลอีก 7 กีฬาภายใน 24 ชั่วโมงอ่ะ เนี่ยเหนื่อยชิบหายนะครับ แต่นั่นแหละวันนี้ถือว่าเป็น race ที่สนุกมากนะ โคตรแบบ พลิกจริง ๆ นะท่านผู้ชม เพราะว่าเอาจริงวันนี้ถ้านอริสชนะก็สบายใจไปแล้วอะใช่ปะล่ะ แต่คือแบบ Piastri มันดันฟอร์มกลับมา ผมว่านะมันต้องมีอะไรนิดนึงแหละ เพราะว่า ตอนนี้มันมีข่าวทั้ง fake news ทั้งไม่ fake news ส้มเปิดอันนี้หน่อยดิ ทั้ง fake news ทั้งไม่ fake news นะเราไม่รู้แม่งอะไรจริงอะไรไม่จริงแล้ว แต่มันมีข่าวลือมาผมไม่รู้จริงหรือเปล่านะท่านผู้ชมลองคอมเมนต์มาบอกผมแล้วกัน ที่แบบทางแซคบราวน์อ่ะเขารู้ว่ามันมีคนหนึงเป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ในทีมเหมือนแบบ ไม่ได้เป็นหนอนบ่อนไส้คือนิสัยไม่ดีอ่ะนิสัยเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบ มันไม่ใช่นกสองหัวนะ แต่มัน feel นั้นอ่ะ feel แบบ ไปนินทาให้ไม่ให้นินทาเหมือนแบบ ไป สร้างเรื่องให้สองคนมันทะเลาะกันอ่ะ ท่านผู้ชมเคยฟังเรื่องนี้ป่ะมันมีเรื่องหนึ่งอ่ะ ที่เขาบอกว่ามันมีทหารอยู่5คนอ่ะพยายามเอาตัวรอดในสงครามสมัยก่อน มันติดอยู่ในทะเลทราย แล้วอยู่ดีวันหนึ่งผู้หญิงมา ผู้ชาย5คนนี้มันช่วยกันดูแลกันดีมาก ผู้หญิงมาเสร็จปั๊บแบบ เหมือนแบบขอความช่วยเหลือ ผู้ชายก็เข้ามาช่วยเสร็จปั๊บอ่ะไม่เกินอาทิตย์หนึ่งผู้ชายก็ฆ่ากันเองตายหมดเลย5คน <laughs> ผู้หญิงแม่งเข้าไป เหมือนแบบไปเป่าหูไอ้คนนี้ไอ้คนนู้นไอ้คนนี้แม่งหึงกันเองฆ่ากันเองหมดเลยนะครับ feel นั้นอ่ะมันมีอยู่ในทีม Red Bull ไม่รู้จริงหรือเปล่าไอ้มีอยู่ในทีม McLaren ไม่รู้จริงหรือเปล่านะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกมันมีทั้งข่าวลือข่าวจริง มันมีทั้ง เรื่องราวที่แบบใน Formula 1ที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะ work ไม่น่าจริง แต่แบบแม่งคือแม่งมีการขโมยข้อมูลกันมี spy กันมีลำเอียงกันมันมีหลายอย่างมากนะครับ ก็อันนี้ไม่รู้จริงมาท่านผู้ชม ได้ยินกันมาบ้างไหมกด9มาถ้า จริงก็ถ้าคิดว่าจริงกด1ถ้าคิดว่าไม่จริงก็กด2มาแล้วกันอันนี้ผมอยากรู้นะครับอ่ะแต่อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นฤดูกาลอะผมว่า แมคลาเรนเสียเปรียบ Red Bull อย่างหนึ่งคือ เพราะว่าเขาไม่ได้มีนักแข่งอันดับหนึ่งเขามี 2 คน และการบริหารดูแล 2 คนน่ะแม่งยาก มันไม่ได้ยากตรงที่จะให้ใครแชมป์ใช่ป่ะ แต่มันยากตรงที่ถ้าตอนนี้จริงๆนะ วันนี้แมคลาเรนได้ World Drivers Championship ได้แล้ว ถ้ามันมีนักแข่งอันดับหนึ่งแค่คนเดียว ถูกไหม ผมว่าเขาเลือกไม่ถูกจะให้ใครมา แต่ผมเชื่อว่าเขาลำเอียงให้แลนโดนนอริสอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วพอไอ้เรื่องลำเอียงเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้ลำเอียงโดยการเหมือนแบบตั้งใจลำเอียงที่ข่าวลือออกมา แต่ผมว่ามันมีการเหมือนแบบไม่ได้ตั้งใจลำเอียงอ่ะอยากจะให้แฟร์เกินไปจนกลายเป็นผมว่าไอ้จังหวะที่ทำให้ Piastri ฟอร์มหลุดอ่ะส่วนหนึ่งอ่ะน่าจะมาจากช่วงที่ นอริสเข้า pit แล้ว pit พลาด แล้วก็ให้ Piastri เหมือนเอาพื้นที่คืนให้กับนอริสอ่ะ อันนั้นน่ะมันทำให้นอริสแล้วผมเชื่อว่าต้องมีแคมป์ของนอริสก็ต้องไปเป่าหูไอ้ Piastri พูดผิด ไปเป่าหู Piastri นะฮะแล้ว Piastri ก็รู้สึกแบบเฮียจังหวะนั้นกูนำมึงมาให้กูอีก ผมว่ามันก็เลยกลายเป็น มีความรู้สึกที่แม่งตีกันเองในทีมแล้วกัน ผมว่ามีอันนั้นส่วนหนึ่ง ถ้ามามองมุมที่ 2 ผมว่ามันกลายเป็นว่า Piastri อาจจะกดดันก็ได้ อันนี้เราต้องแฟร์เราอย่าไปคิดของเราเองอ่ะนึกออกป่ะ เราต้องดูเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ของหลาย ๆ มุมนึกออกไหม ผมพูดอย่างนี้เกี่ยวกับฟุตบอล แล้วใน Formula 1ผมก็จะพูดแบบนี้เหมือนกัน คือผมจะไม่ อะไรที่ผมคิดในส่วนตัวผม ผมจะบอกท่านผู้ชมว่าผมคิดแบบนี้นะ ในมุมมองผม opinion ผม อันไหน ที่ ผมต้องบอกมันมี outcome หลาย ๆ outcome ผมก็จะพูดมาให้ท่านผู้ชมฟังหลาย ๆ อย่างท่านผู้ชมไปเลือกกันเอง หรือว่าบางทีผมไม่ได้พูดอะไรท่านผู้ชมคอมเมนต์มาก็ได้นะ เพราะว่า ช่องเราอ่ะคือเป็นช่องที่เราแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็น มันเป็นเหมือนการคุยกันเหมือนเพื่อนคุยกัน แล้วผมว่ากีฬาพอเพื่อนคุยกันมันมันที่สุดละ มันมาคุยกันเรื่องกีฬามันสนุกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ช่องเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ลองมาคุยกัน ในมุมมองของท่านผู้ชมด้วยแล้วกัน อีกมุมมองที่หนึ่งที่ผมอยากพามาเสนอเอามาเสนอก็คือ ผมว่า Piastri ก็เป็นไปได้ที่แบบกูนำมาสบาย แล้วพอมันมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่แบบรู้สึกเหมือนแบบไอ้เหี้ยกูนำมาแล้วมึงแม่งมันทำให้งานกูหนักกว่าเดิมโดยการแบบเหี้ยทำไมอย่างนี้เสือกให้นอริสได้เปรียบอย่างนี้ทำไมเข้าข้างอันเนี้ยบางทีอาจจะคิดไปเองด้วยความกดดันแล้วก็หงุดหงิด พอหงุดหงิดเสร็จปั๊บก็เริ่มไม่มีความเชื่อมั่นในทีม แล้วก็คิดว่าทุกคน against ตัวเขาเอง ก็เลยทำให้เขากดดันผสมกับว่า มัน การขับรถพวกนี้ มันต้องใช้ feeling ความมั่นใจกับความเชื่อมั่นอะ แต่พอคุณขาดความเชื่อมั่นในทีมตัวเองหรือใน staff ตัวเอง ผสมกับกดดันไปด้วย ผมว่ามันก็เลยทำให้บางช่วงที่เขาอาจจะขับไม่ค่อยดีด้วยนะครับ อันนั้นคืออีกมุมมองหนึ่ง แล้วก็อีกมุมมองหนึ่งคือท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าวันนี้ แมคลาเรนต้องให้นอริสเร็ว เพราะว่าถ้านอริสไม่เร็วเวอร์สตาเพนมึงมาชนะสบายเสร็จปั๊บเนี่ยแม็กลาเรนลำบาก วันนี้นอริสเลยเร็วเอ้ยพิอาสตรีเลยเร็ว ผมพูดสลับไปครับ วันนี้เป็นวันที่เขาต้องการให้พิอาสตรีเร็ว ถ้าพิอาสตรีไม่เร็ววันนี้เรดบูลได้เปรียบเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้สังเกตไหมอยู่ดีๆพิอาสตรีมันเร็วมากเลย ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่หลายๆ คนเขาพูดกันมาว่าวันนี้เพราะว่าแมคลาเรนต้องให้พิอาสตรีเร็วพิอาสตรีเลยถึงเร็วมากกว่าปกติที่หลายๆ race ผ่านมาไม่ได้เร็วนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าใช่ เพราะว่าใน sprint พิอาสตรีก็เร็วเหมือนฟอร์มมันกลับมาแล้วความกดดันมันเหมือนแบบมันน่าจะคือคนเราอ่ะนะมันมีการดูแลปรับ feeling เนี้ยได้เยอะอยู่แล้วทุกวันทุกเวลาเรามีการแบบมองตัวเราเอง reflect ตัวเราเองพยายามแก้ไขตลอดเวลา ผมเชื่อว่า Piastri เขาก็แก้ไขจากความผิดพลาดเขามาในหลายๆ race เหมือนกันนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแม่งสึกโดน disqualify ไปคู่ใน race ที่แล้วด้วยวันนี้มันก็เลยเหมือนต้อง ผมเชื่อว่าทุกคนต้อง team meeting กันเคลียร์ทุกอย่างไปเออ เราแฟร์กันที่สุดแล้วมึงไปแข่งกันเองละกัน ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่า ถ้าวันนี้ ผมเชื่อว่าหลังจากโดน disqualify ไป race ที่แล้วอ่ะผมเชื่อว่าประชุมในองค์กรของ McLaren น่าจะประชุม แบบ ตรงไปตรงมาแล้วก็ซีเรียสเป็นประชุมใหญ่เยอะมากท่านผู้ชมคิดเหมือนกันไหมกดตองเก้ามาแล้วกัน เพราะว่าถ้าเขาพลาด race นี้นะ จบเลยนะ ชนกันเองอันตรายมากเพราะว่าเริ่มที่ 1 ที่2เนี่ยมึงซัดกันเองไปจบเลยนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เขาเหมือนแบบเอาตาม race pace เอาตามแผนไปแล้วกัน แล้วก็เราก็ให้ตามแฟร์5แบบแฟร์จริงๆอ่ะผมเชื่อว่าเขาน่าจะ brief กันมาดีแล้วนะ ส่วน Max Verstappen อ่ะอย่างที่ผมบอกวัน race เนี้ยโชคช่วยไหม ผมว่าโชคช่วยด้วยผสมกับการตัดสินใจที่ทางทีมของ Red Bull ตัดสินใจได้ดีมากนะครับ ผมขอพูดตั้งแต่ช่วงแรกเลยแล้วกัน ตอน Sprint Qualify แล้วก็ Sprint Race แล้วก็เอาตั้งแต่ Free Practice 1 แล้วกัน Race เนี้ยที่กาตาร์มันมี Sprint Race ถ้าใครยังไม่เคยดู Formula 1หรือว่าอนาคตเนี่ยอาจจะแบบเพิ่งมาดูคลิปนี้แล้วก็แบบยังไม่ได้ดู Formula 1เยอะมากเนี่ยบาง race เขาจะมี Sprint Race ด้วย พอมี Sprint Race เสร็จปั๊บเนี่ย Free Practice อะในช่วงทดสอบรถเนี่ยมันจะน้อย ถามว่าช่วงทดสอบรถทดสอบ <laughs> ผมสี่คลิปแล้ว ต้องขออภัยนะ บางทีลิ้นมันพันกัน ถ้ามีคอมเมนต์อะไรช่วยอ่านมาให้ด้วยนะ
ได้ค่ะ
โอเค ผมจะได้ตอบคอมเมนต์ท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวให้ส้มอ่านมาให้
9999
<coughs> ผมว่า เดี๋ยวผมอธิบายต่อคือถามว่า free practice อะช่วงซ้อมเนี่ยสำคัญยังไงใช่ไหม รถ Formula 1อะมันเป็นรถที่เขาเรียกกันรถส่วนหนึ่ง เพราะว่า มันคือ peak ของเทคโนโลยีของการขับรถแล้วแหละ แต่มันมีกฎ ที่จะ limit พวกนี้ ให้อยู่ในเกณฑ์ด้วย แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยท่านผู้ชมไอ้พวกเสี้ยววินาทีที่เราเห็นกันว่าคนหนึ่งเร็วกว่าแค่ 0.1 วิเนี่ย มันสำคัญมากนะ มันยากมากนะที่คุณจะทำเวลาดีกว่านี้ เพราะว่าทุกอย่างมันถูก limit มันหมดแล้วแบบสุดแล้วอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหลืออย่างเดียวก็คือนักแข่งพวกนี้ระดับมันไม่ได้ห่างกันเยอะหรอกในมุมมองของผมส่วนตัวผมว่าแม็กซ์เวอร์สตาเพนเนี่ยเก่งกว่าคนอื่นนะ แต่ผมว่าโดยรวมแล้วถ้ารถดีอ่ะคุณก็ได้เปรียบเอาจริงแต่ชาร์ลเลแคลร์ตอนปีที่มันเปลี่ยนกฎมาแล้วเฟอร์รี่มาเสร็จปั๊บชาร์ลเลแคลร์แม่งมีโอกาสแชมป์โลกสูงมากแค่เฟอร์แม่งไปส้นตีนทำมั่วซั่วแล้วก็พลาดไป นักแข่งที่มีรถเร็วช่วยได้เยอะกับรถที่เข้ากับเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่านักแข่งฝีมือพวกนี้ top 20 ของโลกอยู่แล้วเนี่ย รวมถึงสโตรด้วยนะไม่จริงๆมันไม่ได้แย่ขนาดที่เรามันก็ไม่ได้ดีมากแต่มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะมันก็ถือว่าเป็นหัวกะทิเหมือนกันอะเก่งอะ ผมว่าถามว่ามีคนเหมาะสมกว่าไหมแน่นอนแต่ถามว่าเขาแย่ไหมเขาไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันไม่ใช่เขาก็มีฝีมือนะครับแต่อาจจะไม่ได้แบบ ถ้าพ่อไม่รวยก็คงไม่ได้มาขับอะแต่ว่า เก่งพอที่จะขับได้ไหมได้ผมว่าดีกว่านิกิต้ามาสปินดีกว่าไอ้ โกดลาทีฟี่อ่ะผมพูดตรงๆนะ แต่ มันต้องมีการที่ผมจะพูดอะผมว่าผมอยากจะบอกว่ามันต้องมีการ test รถ test รถเพราะอะไรเพราะว่า setting ของรถอะมันต้อง setting ให้ดี RB21 อะของ Red Bull อะรถ Verstappen อะ เป็นรถที่ถูกสร้างมาทุกอย่างเนี่ยปรับแต่งมา ทั้งฤดูกาลเนี่ยให้เข้ากับแม็กที่สุดแล้วแต่มันก็ยังมีจุดบกพร่องเยอะและเป็นรถที่เซ็ตยากมากเซ็ตให้เข้ากับสนามยากโคตรๆ race เนี่ย ปีที่แล้วก็เป็นนะแต่ race เนี่ย Verstappen น่ะ qualify sprint แย่มากรถแม่งกระดอนตลอดกระดอนจนกระโดดอะที่แม็กบอกไอสัตว์มันไม่กระดอนแล้วไอ้เหี้ยแม่งกระโดดแล้วท่านผู้ชมจำได้ไหมกดตอง7มาแล้วกัน เขาก็เลย qualify ได้ไม่ดีมากแล้วไปแข่ง sprint race ก็ไม่ดีมากเพราะมันไม่เร็วแต่เขาก็ปรับเรื่อยๆจนมา qualify เสร็จปั๊บมา race รถแม่งคือดีมาก แต่วันนี้ผมว่าพอนิโก้ฮอกเกนเบิร์ก ชนไป safety car ออกมามีเวลาเข้า pit ผมว่าแม็กซ์เวอร์สตัปเปนตัดใจเข้า pit กับทีมเนี่ยดีมาก Piastri กับนอริสอะผมว่าเขา มันเป็นแบบ มันต้องมีคนหนึ่งเสียเปรียบท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหมเขาเลยไม่เข้า pit กันกดตองเก้ามาส่วนหนึ่งนะมันต้องมีการเสียเปรียบเพราะว่ามึงจะเข้ามามันจะยังไงอะ แม่งคือมันเสี่ยงมากแล้วไม่อยากที่จะเสีย พื้นที่ไปแล้วกันเพราะว่า race เนี่ยมีโอกาสที่จะโดน safety car ได้อีกก็เลยไม่อยากที่จะมานั่งเสี่ยงเดี๋ยวค่อยเป็นลุ้น safety car แล้วกันผมว่าเนี้ยเป็นการตัดสินใจที่ตอนนั้นมันอาจจะถูกแต่โดยรวมไปใน race เนี่ยมันก็เป็นการตัดสินใจที่ผมว่ามันประมาท Red Bull เกินไปเพราะว่ามึงจะต้อง Red Bull อะแม็กซ์เวอร์สตัปเปนเป็นคนที่บริหารยางเก่ง แล้วมันเลือกจังหวะที่จะ press กับจะ push ได้ดีอะ แล้วคุณจะมาเอาคืนอะ race ที่แล้วคุณก็เห็นที่แบบนอริสไอทีม engineer ของนอริสบอกว่าเฮ้ยมึงไปไล่ได้เลยเราไล่แม็กแล้วแล้วแม็กไล่เขาไม่ได้แม็กแม่งฉีกต่อเพราะฉะนั้นจะมานั่งเอาทีหลังอะมันยากนะครับแต่วันนี้ ผมว่า จุดดีอย่างหนึ่งคือผมว่าแม็กลาเรนตัดสินใจผิดแล้วตอนเข้า pit ไปเสร็จปั๊บนอริสมันเสือกออกมาแล้วมาติด 2 คันนะครับมาติดทั้งไซน์แล้วก็คิมมี่ และคิมมี่อ่ะสนิทกับแม็กซ์อยู่แล้วนะครับไอดอลเขาคือแม็กซ์อ่ะ แม่งชูมันแบบกันให้ดีที่สุดแล้วอ่ะแต่ท้ายสุดมาพลาดนิดนึงนะครับแล้วผมว่าวันนี้ทั้ง Piastri แล้วก็ทั้งนอริสกดดันด้วยเพราะว่าหลุดไปหลายทีมากนะครับ ท้ายสุดก็ตามไม่ทันนะครับกลายเป็นว่า Piastri เข้าที่2 Max เข้าที่1 Max วันนี้ขับดีมาก Driver of the Day นี่แนะนำแบบผมให้เลยแล้วก็ Carlos Sainz ก็ขับดีนะรถมีปัญหาข้างหน้าด้วยนะครับคิมมี่ก็ทำดีมากแต่ท้ายสุดผมว่าสิ่งหนึ่งที่ หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะ นึกถึงทีโมกล็อกได้เลยหลายคนอาจจะมองข้ามแต่ทีโมกล็อกมันแค่ race เดียวแต่ผมว่าอันนี้มีเปอร์เซ็นต์ไปช่วย race หลังนะ ที่อันโตเนลลี่มันพลาดแล้วนอริสแซงขึ้นมาให้ห่างเนี่ยมันกลายเป็น12แต้มไม่ใช่10แต้มผมว่าอันนี้สำคัญ เพราะ race หน้าเนี่ยมันยังมีความได้เปรียบอยู่นิดเพิ่มขึ้นมาหน่อยไอ้2แต้มเนี้ยผมว่ามีโอกาสที่จะแบบ ถ้านอริสแชมป์เนี่ยต้องขอบคุณจังหวะนี้เลยเว้ยจริงๆเป็นจังหวะเปลี่ยนเกมมากเลยมันอาจจะดูไม่สำคัญมากมีคนบอกอลอนโซผมชอบจังหวะพี่โซ่แกหลุดไปทีนึงวน360ขับต่อด้วยโคตรเก๋านะครับ อ่ะแต่มาพูดถึง race หน้าสักนิดหนึ่งแล้วกัน เฟอร์ไม่ต้องพูดถึงเลยไอ้เหี้ย เลอแคลร์มึงจี้ยังไงก็จี้เขาไม่ได้มึงอยู่ที่9เสร็จยังไม่พอนะคือต้องไปนั่งฟ้องว่าแบบจอร์จแม่งออกใช้ ออกจากพื้นที่เกินไปหลาย lap เลยไปดูได้เลยทุก lap อ่ะ ให้เอาผิดจอร์จรัสเซลให้ได้อะนะครับลูอิสนี่คือใจแกอยู่ภูเก็ตแล้วไอ้เหี้ยอยากมาพักร้อนแล้วไม่ได้สนใจจะขับแล้วนะครับแต่ผมขอพูดถึง race หน้านิดนึงผมว่า race เนี่ยมันมากนะและทำให้ไปลุ้นวันสุดท้ายที่ race สุดท้ายที่อาบูดาบีเพราะว่าตอนนี้มีโอกาสแชมป์ได้3หน้าเลยนะทั้งแม็กซ์เวอร์สตาเพนทั้ง Piastri และทั้งนอริสนะครับต้องดูว่า qualify เนี่ยใครได้เปรียบ แต่ race หน้าผมว่า Red Bull ได้เปรียบท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหมกดตอง5มาทำไมผมคิดว่า Red Bull ได้เปรียบอย่างที่ผมบอก RB21 เป็นรถที่ ใช้เวลาในการเซต ให้รถ perfect ที่สุด มีเวลาเยอะนะ Red Bull จะเซตรถได้ดีมาก McLaren เป็นรถที่ดีมากฤดูกาลนี้ Aerodynamic ดีการแบบ ประหยัดยางดีทุกอย่างดีหมดอะ เป็นรถที่ดีที่สุดของ ปี 2025 เลยนะครับแต่ผมเชื่อว่า Max Verstappen เป็นนักแข่งที่เก่งที่สุดแล้วเป็นนักแข่งที่ท่านผู้บรรยายภาษาอังกฤษพูดเนี่ยผมเห็นด้วยเลย ตอนคุณเห็นแม็กจี้มา แม็กแม่งเหมือนเจสันน่ะจริงๆแม็กแม่งเหมือนแบบผีอ่ะมาแล้วอ่ะไอ้เหี้ยคนข้างหน้ามึงมีเยี่ยวเหนียวเสียวตูดแน่นอนนะครับ ผมบอกเลยแม็กจี้มาเสร็จปั๊บเวลาหายไปทีละครึ่งวิครึ่งวิครึ่งวิอ่ะนอริสกับพิอาตี้เนี่ยเยี่ยวเหนียวทั้งคู่นะครับเพราะแม็กแม่งเร็วมันเป็นคนที่จี้จี้จี้ได้อ่ะปกติเราจะเห็นพอจี้ก็จี้กว่าจะขึ้นได้อ่ะจังหวะที่แบบนอริสจะขึ้นกับแอนโตเนลลี่อ่ะยังไงก็ขึ้นไม่ได้ท่านผู้ชมสังเกตไหม เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ท่านผู้ชมพอคุณได้ DRS เสร็จปั๊บคุณได้ slipstream เสร็จปั๊บอ่ะ draft เสร็จปั๊บอ่ะ คุณมีเวลาที่จะเข้าไปแต่คุณต้องตัดสินใจอ่ะถ้าสมมติคุณเบรกช้าแล้วคุณล็อกนะ เวลาคุณหายไปเลยนะเพราะว่ายางคุณมันจะมีไอ้รอยที่มันล้อล็อก คุณจะช้าลงแล้ว ถ้าสมมุติคุณจี้ไปเสร็จปั๊บแล้วคุณตัดสินใจว่าแบบโอเคคุณได้ draft มาที่ดีแล้ว แล้วคุณแม่งแบบ เบรกช้าเขาแล้วคุณ DRS มาแล้วคุณมีโอกาสที่จะได้มันเป็นเสี้ยววินาทีที่มันจะต้องเหลือจังหวะเบรกอ่ะคุณจะอาจจะต้องไปเบรกอ่ะเปอร์เซ็นต์ล็อกมันสูงมากถ้าคุณไม่ล็อกเสร็จปั๊บคุณแย่งเข้าไปได้เสร็จปั๊บมันมีโอกาสหลุดต่อก็ได้มันมีโอกาสหลายอย่าง ผมเชื่อว่านอริสวันนี้แม่งคือกูต้องเอาชัวร์ไว้ก่อนกูนำอยู่นะ กูนำ Drivers Championship อยู่กูอย่าไปเสี่ยงเกินไปนะเพราะถ้ากูหลุดออกไปเสร็จปั๊บนี่คือจบเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีความคิดอันนี้อยู่ผมว่าติดอยู่ในหลังหัวเขาแต่แม็กมันเป็นคนไม่มีอะไรจะเสียแล้วมันเป็นคนกล้าแม่งกล้าแลกอ่ะแม่งเอาทั้งอันไปจี้ไปทั้งอันปาดออกมาได้อ่ะ ผมว่าประสบการณ์แล้วความเด็ดขาดของแม็กซ์มันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย race หน้า มันมี free practice 1 2 และ 3 เพราะฉะนั้นเนี่ย Red Bull จะได้มีเวลาเนี่ย แต่งรถปรับจูนรถ3 session qualify อีก แล้วผมเชื่อว่าแม็กแม่งทุ่มทุกอย่างแล้ว Red Bull คือมัน race สุดท้ายแล้วท่านผู้ชม มันไม่จำเป็นที่จะต้อง save เครื่องยนต์นู่นนี่แล้วมันแบบเอาให้สุดให้ได้เลย ผมว่าแม็กจะเร็วมาก แล้วแม่งจะถ้าแม็ก qualify ที่ 1 เสร็จปั๊บนะ ความกดดันไปอยู่ทั้งแมคลาเรน2คัน แล้วก็ต้องแย่งชิงกันเองด้วย ผมว่าอันเนี้ยที่แมคลาเรนมันเสียเปรียบเว้ย มันดันมี driver 2คนที่แย่งกัน แม็กมันมีแค่คนเดียวยูกิมึงขับชักว่าวอยู่ข้างหลังได้ ไม่มีใครสนใจนะครับ อย่างวันนี้ที่ผู้บรรยายไทยพูดเหมือนกัน คือยูกิช่วยน้อยกว่าอันโตเนลลี่ช่วยกว่านี้นะครับ เปิดทางให้เฉยอันโตเนลลี่มึงช่วยกันให้ตั้งเยอะเลย ผมว่าถ้า race หน้าแมคลาเรนเอ้ยถ้า race หน้าเนี่ยเรดบูลเนี่ยจูนรถเนี่ยใน free practice ให้ครบแล้วจูนได้ดีนะ ผมว่าแม่งเสียวเลย แล้วก็ต้องมาดูกันเพราะว่าอาบูดาบีเนี่ย มันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ แต่ผมว่าปีนี้เป็นปีที่ดู Formula One มันที่สุดแล้วนะ เอาจริงๆตั้งแต่ผมดูมาผมว่าปีนี้มันที่สุด เพราะว่ามันออกได้ 3 หน้ามันยากมาก มันต้องย้อนกลับไปยุคอลันพรอสนู่นสมัยนู้นเลยอะ่ะ มาดูกันว่าจะยังไง แล้วเอาจริงนะ เชื่อผมไหมว่านอริสอ่ะแม่งก็กลัวอันโตเนลลี่ เพราะไอสัตว์อันโตเนลลี่เนี่ย ไอเด็กเนี่ยมันขับเก่งจริงนะ แต่แม่งชอบมันพลาดทีนึงมันซัดเพื่อนออกหมดเลย ซัดละแคลร์ออกซัดคนนู้นคนนี้ออก ผมว่านอริสมันก็เสียว ถ้ากูไปแบบเฮียเอาเบรกเสร็จปั๊บเข้าโค้งเสร็จปั๊บเนี่ย เฮียเหนื่อยเลยนะ ใช่ปะล่ะ แต่ส่วนหนึ่งที่แมคลาเรนได้เปรียบคือ aerodynamic เขาดีจริงๆนะครับ แล้วก็ผมว่าอย่างที่ผมบอกรถโดยรวมดีมากนะครับ กดดันมาก ผมว่า qualify ปกติถ้าใครดูแค่ race ผมถามหลายคนคนชอบส่วนมากจะแบบ ดูไฮไลท์ qualify แล้วค่อยไปดู race เต็ม race อะไรเงี้ย ผมแนะนำเลยนะ race หน้าถ้ามาชมดูไฮไลท์ก็ดูแค่ free practice 1 2 3 ไป แต่ qualify อยากให้ดูสด เพราะว่าผมว่า qualify แม่งมีอะไรพลิกๆมีอะไรมันๆแน่ แล้วก็ดู race สดปิดท้ายผมว่ามันอ่ะ ใครจะแชมป์ก็มัน Piastri กูก็อยากแชมป์นอริสกดดันสุดเลย การที่คุณได้จับอะไรแล้วอ่ะ แล้วคุณมีโอกาสหลุดมือไปอ่ะ แม่งเหนื่อยมากนะ Piastri อ่ะช็อตไปเลยท่านผู้ชมสังเกตไหมนำเป็นร้อยอ่ะ สบายใจแล้ว ขับอย่างดีเลยอยู่ดีๆพอเริ่มมาโดนจี้หน่อยนะ เริ่มหลุดมือเสร็จปั๊บ หลุดไปประมาณ 2-3 race เลยเห็นป่ะ แล้วท้ายสุดไม่มีอะไรกดดันแล้วไง ก็กลับมาฟอร์มนิ่ง เวอร์สตาเปนแม่งไม่กดดัน เก๋าสุดด้วยไม่กดดันด้วยนะเพราะแบบกูได้กูก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ผมว่าตอนนี้นอริสกดดันสุด Piastri ก็ไม่กดดันกูที่3ช่างแม่งอ่ะกูจะได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวกูทุ่มเท race สุดท้ายไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ผมว่าตอนนี้เวอร์สตาเปน Piastri ไม่มีอะไรจะเสียนอริสมีอะไรจะเสียกดดันสุด ผมว่า3อันเนี้ยมันมากนะครับ ก็มาลุ้นกันว่า ใครจะแชมป์โลกนะครับ มีใครเชียร์แม็กบ้างกด 1 ใครเชียร์ Piastri กด 2 ใครเชียร์นอริสก็กด3มาแล้วกัน ส่วนตัวผม ถ้าถามผมเนี่ย ผมแค่รู้สึกว่า แซคบราวน์น่ะ มันลำเอียงอะในมุมมองผมนะ ผมว่าเขามีลำเอียงนิดนึงแล้วผมว่าทีมแมคลาเรนลำเอียงเพราะว่าแมคลาเรนอยากให้คนอังกฤษเป็นแชมป์ เพราะมันเป็นทีมอังกฤษ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ แต่ถามว่าผมคิดว่าเขาน่าเกลียดกับ Piastri มากขนาดนั้นไหมผมว่าไม่ ผมว่า media storm มัน สร้างดราม่าขึ้นมาเยอะเกินไป ผมว่าเขาไม่ได้น่าเกลียดงั้น ถ้าน่าเกลียดงั้นนะผมว่า Piastri หนักโกรธกว่านี้นะครับ แต่ผมแค่รู้สึกว่าแม็กซ์อะเป็นนักแข่งที่ตอนเขามาใหม่ๆ คนเกลียด พอเขาขับไปเรื่อย คนก็ยังเกลียดอยู่ แต่พอขับมาสักพักหนึ่งปั๊บ เริ่มโตขึ้นมาเสร็จปั๊บอะคนนับถือเขาด้วยหลาย ๆ อย่างด้วยแหละนะครับ มันก็เลยกลายเป็นคนแบบ ผมว่าอนาคตไปตอนที่แม็กซ์มันแก่ ๆ แล้วอะคนจะมองเขาเป็น feel เหมือนคิมมี่ไรคอนเนนอะ ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นผมอะ ผมก็อยากให้แม็กซ์ได้นะครับ ถ้าแม็กซ์ไม่ได้ผมอยากให้ Piastri ได้ เพราะผมว่าจริง ๆ แล้ว Piastri ปีนี้ขับดีมาก ผมแค่รู้สึกว่าทีมมันเอียงนอริสไปนิดนึงนะครับในมุมมองผมเฉยๆนะท่านผู้ชมคิดไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันแต่ผมต้องชมอีกคนหนึ่งนะ วันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้คาร์ลอสไซน์ เฟอร์รารี่ปล่อยเขาไปเพราะเห็นของใหม่ดีกว่าอย่างลูอิสแฮมิลตัน คาร์ลอสไซน์ปีนี้ขับดีมากเพราะตอนต้นฤดูกาลอเล็กซ์อัลบอนขับดีกว่าเขาเยอะมากและเขายังเข้าใจกับรถยังไม่ค่อยได้ พอเขาเข้าฝักเสร็จปั๊บแม่งขับโคตรดี ขับเป็น elite driver มากอ่ะ อันนี้สุดยอดมากส่วนอลอนโซผมแค่รู้สึกว่าเขายิ่งผมว่าชื่อเล่นเขาที่ชื่อหลายคนเรียกเขาว่า rookie อ่ะถึงแม้เขาจะแก่สุด ใน grid ก็ตามเนี่ยผมว่าเรียกถูกเลยนะ เพราะว่าผมว่าการขับของเขาอ่ะมันยังมีความแบบ passion ที่ผมไม่ได้เห็นเขาเป็นอย่างนี้มานานนะตอนเขาอยู่เฟอร์ เขาเริ่มดูเหมือนเริ่มหมด passion แล้วพอไปแม็กลาเรนก็ดูแบบหงุดหงิดปวดหัวตลอดเวลาผมว่าพอเขามาอยู่เนี่ยยิ่งอยู่ไป ผมเริ่มรู้สึกว่าเขาเหมือนเขาสนุกกับการขับแล้วเขาดูชอบอะนะครับแล้วมันมีการพลาดแบบเพราะว่าเขา fight จริงๆมันมีความเก่าของเขาอะไรเงี้ยผมว่าโดยรวมสนุกมาก ท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหมจังหวะฮัจจารถพังอ่ะ ถ้ามันไม่ได้เป็น Racing Bull นะกูว่าจอดรถแล้ว ไอ้เฮียรถพังกูจอดข้างทางเลยอันเนี้ยประคองไปไม่ได้ รถไปแล้วจริงๆผมนึกว่า safety car ออกแล้วถ้า safety car ออกมานี่คือผมว่า Piastri แซงเวอร์สตัปเปนนะแต่เพราะเป็น Racing Bull อ่ะแม่งคงเหมือนแบบไอ้เหี้ยกูไม่ได้งานแน่นอนถ้ากูจอดตอนนี้นะ คิดเหมือนผมไหมอันเนี้ย ไม่มีใครพูดเลยผมว่ามันใช่เว้ย เฮ้ยรถแม่งไม่ไหวประคองกูประคองให้สุดชีวิตอ่ะจะมายังไงก็ได้กูห้ามจอดถ้ากูจะจอดไม่ไหวจริงกูต้องจอดไกลๆเลยแต่กูต้องประคองให้ได้ประคองมาให้ได้ประคองให้ได้ แต่ถ้ามันเป็นทีมอื่นนะผมเชื่อเลยถ้าเป็นแบบเอาพีนเป็นอะไรนะแม่งจอดข้างทางแล้วเชื่อกู ตกงานชัวร์เชื่อผมจริงๆด็อกเตอร์ชื่ออะไรนะด็อกเตอร์ของ Red Bull อ่ะ ที่แบบแม่งด่าทุกคนอ่ะ ถ้าฮัจจาจอดแล้ว safety car ออกมานะ เฮลมุตป่ะ ใช่ป่ะด็อกเตอร์เฮลมุตป่ะ กูว่าเล่นไอ้เฮียฮัจจาหนักแน่กูว่าฮัจจาแม่งกลายเป็นถูกเหมือนแบบแบล็คลิสต์เป็นคาร์ลอสไซน์อย่างนั้นเลยมึงไม่ได้ขับให้อะไรเกี่ยวกับเฮลมุตมาโก้ใช่ ฮัจจามึงต้องไปอยู่กับพวกทีมสายอื่นนะมึงไม่ได้มายุ่งกับสายเรดบูลอีกแล้วอะ แน่นอน นั่นแหละครับ ขอบคุณมากนะท่านผู้ชมแล้วก็วันนี้น่าสงสารลูกหมีนะออลิเวอร์แบร์แมนน่ะไอ้เหี้ย ไอ้คน แบบเปลี่ยนยางเสือกดึงนะออกมาไม่ทันแม่งจริงๆแม่วันนี้มีโอกาสได้แต้มนะน่าเสียดายมากนะครับ ส่วน วันนี้ขอชมอันนี้ด้วย ออสการ์ พิอาสตรี เข้า pit อ่ะ 1.8 วิอ่ะ ท่านผู้ชม 1.8 วินี่คือเราทำอะไรยังไม่ทันเลยนะเว้ย ท่านผู้ชมทำอะไรได้บ้าง 1.8 วิอ่ะ
หายใจเข้ายังไม่ได้เลยหายใจออกไม่ทันเลย
1.8 วิมึงเปลี่ยนครบออกมาได้เลย ใช่ ผมว่าแม็กซ์แม่งเก่งจริงเว้ย ผมพูดถึงเรื่องนี้ด้วยท่านผู้ชมผมอะขับซิมช่วงนี้ผมชอบใช่ป่ะ แล้วผมขับ iRacing Max ก็ขับ iRacing ใช่ป่ะผมเคยไปโหลด map มาเว้ยคือผมไม่ได้ขับเก่งนะผมเพิ่งเริ่มใช่ป่ะแต่ผมชอบขับ iRacing เพราะว่ามันเหมือนจริงที่สุดแล้วมันเป็น simulation ที่ Max ขับเหมือนกัน ไอ้ Direct Drive ที่ผมใช้ Max ก็ใช้นะ Simucube แล้วก็พวงมาลัยที่ผมใช้ก็คือ Gomez Sim Industry ดีมากครับเหมือนแต่ Max ใช้ Asher Racing แต่ที่ผมจะบอกคือ ผมไปโหลด ไฟล์อะ ที่ map ที่ Max ขับอะ track เดียวกับผมอะ แล้ว ผมพยายามจะกูแค่ก๊อปให้ใกล้เคียงก็ได้อะแม่งผมเป็นไปไม่ได้เลยนะเว้ยกูทำไม่ได้อะ มันยากมากมันแม็กแม่งเอาทุกเม็ดอะ คือแบบ แม่ง trail brake ดีมากแม่งเข้าจังหวะนี้ดีมากแม่งประคอง downforce ในจังหวะเบรกได้ดีมากเพื่อจะให้รถยังมี grip อยู่อ่ะคือแบบ สุดตีนอ่ะทุกโค้งแม่งเอาทุกเม็ดแล้วแม่ง lap ต่อ lap ต่อ lap ต่อ lap แบบแม่งเห็นได้ชัดเลยว่ามาประคองยาง lap ไหนไม่ประคองยาง lap ไหน lap ไหนมัน push อ่ะแม่งห่างกันแค่นิดเดียวจริงๆนะเว้ย คือถ้าผู้ชมรู้ว่าไอ้พวกแบบนักแข่ง Formula 1 แม่งเอาทุกเม็ดจริงๆนะทุกเสี้ยวอ่ะ ผมเคยดูรอสเบิร์กอะ รอสเบิร์กแม่งคือมันบอกเลยนะว่ามันตั้งใจที่จะขับแบบให้ล้อเหยียบเส้นขาวนิดนึงเพื่อ grip ดีกว่า มันเอาแค่อีกนิดเดียวอ่ะเหมือนนิ้วเดียวอ่ะ เพื่อโค้งเนี่ยกูจะได้ grip ดีกว่าและอาจจะแบบช่วยกูใน 0.01 วิอย่างเงี้ย แล้วท่านผู้ชมคิดดูพวกนี้ขับกันขนาดนี้แล้วทุก race ทุก race ทุก race ประสบความกดดันไม่ต้องทำได้แต่แม็กซ์แม่งสุดตีนจริงเพราะแม็กซ์มันเป็นคนเดียวนะที่ขับ Formula 1 เป็นแชมป์โลกเสร็จไปขับซิมอ่ะ top 3 ของโลก มันเป็นคนที่บ้าจริงท่านผู้ชมรู้ไหมว่าแม็กซ์ขับ Formula 1 เพิ่งชนะ race เสร็จปั๊บ3ชั่วโมงแม่งไปแข่ง iRacing แล้วอ่ะอันนี้รู้กันว่ากดตอง9มานะ แม่งไปขับซิมต่ออ่ะ และแม่งมีซิมที่คอนโดมีซิมที่อพาร์ตเมนต์ตัวเองมีซิมที่บ้านตัวเองยังไม่พอแม่งเอาซิมขึ้นไปใส่เครื่องบินส่วนตัว มึงจะไม่มีเวลาพักอ่ะกูอยากเล่นตลอดเวลานะครับแม่งสุดตีนจริงผมนับถือแม่งเลยผมตอนมันมาผมไม่ชอบมันเลยนะเว้ย ผมว่ามันขี้งองแงโฉงชางขับนู่นขับนี่ ยิ่งขับไปคือผมเข้าใจมันอ่ะผมกลายเป็นว่าผมแม่งชอบไอ้แม็กซ์เวอร์สตัปเปนแล้วแม่งขับโคตรเก่งฝีมือแม่งดีจริง ผมไม่เคยคิดเลยนะว่านักแข่งคนหนึ่งจะเก่งกว่าคนอื่นได้ขนาดนี้นะผมให้แม็กเลยนะครับ ชูมาเกอร์ ผมเป็นแฟนเฟอร์อะนักแข่งตลอดกาลผมต้องชูมาเกอร์แล้วผมยังคิดเลยว่ามันยังไม่ได้ขนาดนั้นนะณตอนนั้นนะ ผมไม่ทันดูอาร์ตันเซนา แต่ผมชอบอาร์ตันเซนานะเพราะผมกลับไปดู race เก่าๆเขาอะผมว่าอาร์ตันเซนาเนี่ย pure talent เลยนะ พรสวรรค์ล้วนๆเลยเก่งด้วย คนที่ใกล้เคียงอันนั้นอะ ผมว่าแม็กซ์เวอร์สตัปเปนเนี่ยแหละนะครับขอบคุณท่านผู้ชมมากนะเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ผมเถอะผมไลฟ์มา4ไลฟ์แล้วท่านผู้ชมขอสัก 2,000 ไลค์ได้ป่ะแฟน Formula 1 4ไลฟ์แล้ว นะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ